สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไป แวะชม สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระครับ ซึ่งตั้งอยู่ บ้านดอนแคนตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งห่างจากบ้านผม ประมาณ ห้ากิโลครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ลักษณะ จะเป็นยังไงก็เชิญติดตาม ไปดูด้วยกันนะครับ บริเวณแห่งนี้คือศาลาการเปรียญของสำนักสงฆ์ครับ ก็ยังสร้างไม่เสร็จสิ้นครับ เพราะว่าเพิ่งก่อตั้งมาครับ ครับมาดู ด้านหลังของ สำนักสงฆ์นะครับ อันนี้บน เป็น หลังหลังเขาภูพานครับตรงนี้ครับ เป็นด้านหลังของ ศาลาการประเรียนครับ นี่ครับเป็นลักษณะ ถ้ำเป็นถ้ำนะครับ บริเวณถ้ำบนไหล่เขา ครับ นี่ครับผมเดินขึ้นมาดูข้างบนก่อน ก็เรียบ ยาวไปตาม ไหล่เขา เป็นหินนะครับเป็นหิน เรียง ยาวไปครับ ก็เป็นหินทอดยาวไป ลักษณะ ไหลเขานะครับ แล้วก็ เจ้าเจ้าสำนักสงฆ์ก็สร้าง พระครับซึ่งมีแรงศรัทธาจาก หลายๆประชาชน ที่แวะมาดูแล้วก็มีแรงศรัทธา ก็ช่วยกันบริจาคครับท่านก็เอามา สร้างเป็น พระพุทธรูป บน หิน หลัง เป็นถ้ำนะครับ ข้างล่างเป็นถ้ำข้างบนก็เป็นหินอย่างนี้ครับ ก็ สร้าง เป็น พระพุทธรูป ครับ ครับยาวไปครับสร้าง สมกับที่ว่าเป็น สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระครับ ก็สร้าง รูปพระไว้ หลาย หลายหลายองค์นะครับ เดินบน ข้างหลัง สำนักสงฆ์ครับ เป็นหินยาวนะครับหินทอดยาวเลย สำหรับ น้ำที่มาหล่อเลี้ยง สำนักสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ ต่อบน มีบ่อบนหลังเขาภูพานครับก็ต่อลงมา มาลดต้นไม้มาใช้ภายในสำนักสงฆ์ ครับ สำหรับเจ้าสำนักสงฆ์ ภูถ้ำพระแห่งนี้ครับ ก็ชื่อ ยาคูหลอดครับ ซึ่งท่านก็เป็นคน บ้านบ้านผมนะครับบ้านชาติ ตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งท่านก็ ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนครับ ก็บวช ได้หลายพรรษาครับ เป็นพระสายธรรมยุทธ์ครับ ก็ วนเวียน อยู่บน หลังเขาภูพานครับ หาปลีกวิเวกอยู่แถวหลังเขาภูพาน สุดท้ายก็ มาอยู่นี่ครับ ภูถ้ำพระ ก็มาสร้าง เป็น สำนักสงฆ์ ก็ไม่หลายก็ไม่นานไม่นานเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้าง ซึ่ง พระถ้าผ่านการแต่งงานมาบวชเนี่ย ชาวบ้านเขาเรียก หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ แต่ถ้าไม่ผ่านการแต่งงานเนี่ยชาวบ้านเขาเรียก ยายาคูครับยาคู ก็ สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็กำลังสร้าง ปรับปรุงหลายๆอย่าง ถ้าท่านใดมีแรงศรัทธาก็เชิญนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หินครับคล้ายๆเต่าครับคล้ายๆเต่า ก็เป็นอีกไอ้ ที่หนึ่งที่ เราขึ้นมาแล้วก็มา แวะชมบูชา ครับนี่ เป็นหินตั้งอยู่โดยโดยธรรมชาติครับไม่ได้ยกมาจากไหนนะครับ ตั้งอยู่ณสถานแห่งนี้ คล้ายคล้ายเต่ามากเลยครับ สำหรับ คุณพ่อ ยาคูหลอดครับก็ ปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ส่วน คุณแม่ ยาคูหลอด ก็ปัจจุบัน ตามองไม่เห็นนะครับ ตาบอด ครับ บนหลังถ้ำแห่งนี้ก็นี่ครับมี มีกุฏิ ครับซึ่งครับซึ่งท่านสร้างไว้ แต่ไม่มีพระ มามาอยู่นะครับ มียาโคโรด รูปเดียวครับอยู่อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ ก็ท่านสามารถปรับปรุงสร้างศาลาการประเรียนสร้างกุฏิ แล้วก็ สร้าง ก่อสร้างพระพุทธรูป ก็ท่านมีความ สามารถครับมีแรงศรัทธา จากชาวบ้าน สนับสนุนครับท่านก็ไม่ได้เอา ไปเก็บไว้ที่ไหนก็จะสร้างช่วงนี้สร้างอย่างเดียวครับ นี่ครับคือจุดสำคัญ ไฮไลท์ของ สำนักสงฆ์แห่งนี้คือพระนะครับ ยาคูหลอดก็ มาสร้างแล้วก็ หามาวางไว้บน บนถ้ำครับถ้ำ หลืบหินของ ไหล่เขาภูพานครับ นี่ครับเป็นถ้ำอย่างนี้ ก็ ยาคูหลอดก็สร้างพระไว้หลาย หลายองค์ครับครับ ทั้ง เท สร้างบนนี้เลยแล้วก็หา มามาประดิษฐ์มาวางไว้ครับ ครับเยอะเลย ก็ดังที่ ชื่อสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระนะครับ ก็มีพระมากมายครับ นะครับ ท่านใดที่มีแรงศรัทธาอยากมาเยี่ยมชม หรือกราบไหว้ก็เชิญนะครับ ก็ห่างจาก ถนน คอนกรีต ประมาณ กิโลกิโลกว่าครับ เลียบขึ้นมาบนผ่าน ทุ่งนาแล้วขึ้นมา ไหล่เขาภูพานแห่งนี้ครับ ก็ทางก็ สะดวกสบายอยู่ครับแต่เป็นทางลูกรังครับเข้ามาประมาณกิโลกว่า ครับ เป็นที่ปลีกวิเวกครับ มียาคูหลอด ครับรูปเดียวครับเป็นคน ดูแลรักษาสำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ และนี่ครับมาดูครับ ไม้กลายเป็นหินครับ ต้นไม้กลายเป็นหิน ซึ่งยาคูหลอดก็ไปหามา มารวมไว้ที่จุดเดียวครับนี่ครับ มาประกอบกันเป็นไม้ เป็นไม้เนี่ยครับ แต่กลายเป็นหินซะแล้ว ก็นี่ครับ ใครอยากขึ้นมาดูมาชมก็เชิญครับ นี่ครับไม้ไม้แล้วก็ มันคงจะหลายพันปีครับ กลายเป็นหินนะครับ รวบรวมมาเรียงก่อก่อไว้ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ ก็น่าศึกษา น่ามาดูครับ นี่คือศาลาการประเรียนครับ อยู่ข้างล่าง ครับ ข้างบนก็ที่ผมเดินพาชมเมื่อกี้ครับ ครับวันนี้ก็มา รีวิวดู สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูชมก็เชิญได้นะครับ ที่บ้านดอนแคนตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ